คลิปนี้นกจะมาแชร์วิธีการชำหน่อแคคตัสยิมโนด่างแบบ ง่ายๆนะคะบ้านๆ ก็สามารถชำได้เหมือนกัน จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก็จะใช้ดินปลูกแคคตัส ด้านบนก็จะโรยด้วยสตาร์เกิลจี แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ส่วนชั้นรองกระถางนะคะ ก็เป็นกาบมะพร้าวสับ หรือจะเป็นหินภูเขาไฟ หรือจะเป็นถ่านดำก็ได้นะคะ เหมือนที่เราปลูกไม้โตเลยค่ะ ยิมโนด่างอ้วนส้มค่ะ อันนี้คือนกเด็ดไว้แล้วนะคะ สองวันนะคะ เพราะว่าแผลแห้งแล้วค่ะ การชำก็วางลงเฉยๆเลยค่ะเพื่อนๆ วางลงธรรมดานะคะ อันนี้คือหน่อที่เด็ดไว้แล้วสองวันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ไม่ต้องผึ่งแผลไว้นานนะคะ ก็เด็ดไว้ช่วงเช้าตอนบ่ายก็สามารถชำลงได้เลยค่ะ การปักชำที่จะให้รากของเขาเนี่ยมาเร็วนะคะ ก็ควรเลือกหน่อที่โตสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ จะประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนค่ะ จากนั้นก็โรยหน้ากระถางด้วยหินโรยหน้าหรือจะเป็นดินอะคาดามะแบบนี้ก็ได้นะคะ สำหรับนกแล้วนะคะ นกรดน้ำทุกๆสองวัน รดแค่หน้าดินเปียกนะคะ ไม่ได้รดให้ชุ่มลงไปก้นกระถางค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ได้รับแสงแดดที่เหมาะสม ก็แดดช่วง แปดโมงจนถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ อันนี้คือตัวนกเองนะคะ ภายใต้การกรองแสงด้วยสแลนค่ะ ให้น้ำไม่ชื้นแฉะนะคะ และก็ได้รับแสงแดดที่พอดี ภายใต้การกรองแสงนะคะ เท่านี้เดี๋ยวรากก็จะมาค่ะเพื่อนๆ ผ่านไปสามอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าสีก็เปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็คือกระถางเดิมนะคะ นกจะดึงให้เพื่อนๆดูนะคะ รากออกมาเยอะเลยทีเดียวค่ะ มาแบบว่าเต็มมากๆเลยนะคะ